หัวมันก็บ่เป็นราคาพี่น้อง หัวดก แต่ว่าบ่ใหญ่ อันนี้เป็นห้วยบงเก้าสิบหมดป่าเลย แต่ว่าอันนี้บ่แม่นดินดอกเด้อค่ะ หินคักๆเบิ่งแหน่ ผานขุดมันช่างศักดิ์ เฮ็ดเองค่ะ เข้าทุกอัน หัวบ่ขาดเด้ หัวมันบ่ขาด ดินแข็ง ดกดีค่ะ เป็นพันธุ์ห้วยบง แอล สี่สิบ กระไทยขึ้นค่ะพี่น้อง แต่ว่าดินโทษที่ แข็ง อย่าเอิ้นดินเถอะค่ะนี่ เอิ้นหินซะ แข็งคักแข็งเนี่ย ช่างศักดิ์จัดให้นะคะ ตัวนี้ ราคามัน หัวบ่ขาดนะคะ เป็นพานขุดมันที่ดีมาก ไม่ทำขายนะคะ ประกอบใช้เอง แข็งอีหลีได้พี่น้องดินนี่ ว่าแม่นก้อนน้อยๆเด้ ขุดมัน ขุดมันเดือนมกราคมนะคะ ปีที่แล้วขุดเดือนธันวาคมนะคะ ไร่นี้ปีที่แล้วราคาอยู่ที่ สี่บาทสิบสามนะคะ สามไร่ได้เงินสี่หมื่นกว่านะคะ ปีนี้ได้พ่อหมื่นบ่บุค่ะ เอามืออื่นสิมา ทายให้เบิ่งอีกว่าราคามันอยู่กาฬสินธุ์ ห้วยบงเก้าสิบแป้งจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ลงแป้งเปิดใหม่บ่เคยขายจักเทือนะคะ มืออื่นสิลองเบิง สิลองเบิงค่ะ เบิงเด้อพี่น้อง โอ้เสียดายหัวมัน เสียดายหัวมันค่ะ เสียดายหัวมันพี่น้อง ราคาหัวดี หาคนเขาเจ้าก็เฮ็ดได้หลายกว่านี้แต่ว่านี่เฮ็ดเฮ็ดมันบ่เคยเฮ็ดมันนะคะเพิ่งเฮ็ดเป็นปีที่สองเพิ่งซื้อที่นะคะซื้อที่แล้วก็ถมที่หม้องนี้ถมที่ขึ้นมาประมาณยี่สิบรถดินนะคะแล้วก็ไถปลูกมันนะคะเรื่องหญ้าบ่ต้องเว้าถึงเลยนะดงนะคะเอิ้นว่าดงซะหกคักนะคะปีนี้เฮ็ดซ้ำนี่ปีหน้าก็สิเฮ็ดดีกว่านี้อยู่ดอกนะคะพรุ่งนี้จะมารีวิวให้ดูนะคะว่าห้วยบงเก้าสิบโรงแป้งใหม่นะคะคนเฮ็ดไฮ่ก็เฮ็ดใหม่มันก็มันสายพันธุ์ใหม่นะคะมันสิเป็นราคามันบ่นะคะบ่ขอหยังหลายขอแต่ว่าแป้งมันขึ้นนะคะราคาสร้างมันนะคะบ่ได้ให้บ่ได้เช่าให้เจ้าของเองนะคะไร่นี้อยู่ที่ประมาณสามไร่นะคะซื้อใหม่นะคะเพิ่งจะปลูกมันเป็นครั้งแรกนะคะค่ะพี่น้อง